กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ห่างหายกันไปสองมือพี่น้องบ่ได้ลงคลิปให้เพราะว่าก็ต้องถ่าอ่าสำนักต่างๆที่อ่าสิเอามานำเสนอพี่เสนอน้องเนาะ พอจะดีก็ขอโทษขออภัยหลายๆกับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะที่บ่ได้ลงให้เบิ่งได้สองมือแล้วครับผมมื้อนี้ก็ ก็มาตามสัญญาแล้วครับทางช่อง ก็เพิ่นก็ส่งเลขมาให้เรียบร้อยนะครับเนาะ จังเอามาลงทั้งช่องให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับเนาะเพิ่นก็ถ้า อ่าคำนวณถ้าสูตรถ้าเรียกล็อกเพิ่นคือกันพี่น้องครับผมเอาพี่น้องครับก็มาเบิ่งหลักฐานอันเก่าของสูตร สูตรหยังว่าที่สูตรของอ่าวยอด เนาะพี่น้องเอายอด บนล่างพี่น้องพี่น้องบนล่างของเราก็สามมาพี่น้อง สามมาหาหกเก้านี่บ่มาได้พี่น้องเด้อหาหกเก้าบ่มาแต่สามมาก็ถือว่าได้ไปต่อพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดบ่มาทั้งเลขวิ่งทั้งจับคู่ก็บ่มีทางได้ลงเขาทั้งช่องเนาะครับต้องไปทำผลงานเขามาใหม่พี่น้องจังค่อยสิได้เขาทั้งช่องเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งผลงานอ่างวดสีมาของเราพี่น้องเราสิมีหยังฝากพี่ต้อนน้องมีหยังแหน่พี่น้องเอาไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะของ อ่า อ่าวยอดเนาะครับเนาะเราสิมีแนวทางฝากพี่ต้อนน้องอีหยังแหน่พี่น้องอ่ะ พี่น้องเอายอดเล่ามา เอาใส่วันที่เรากันพี่น้องใส่วันที่เรากันวันที่หนึ่งกคพี่น้อง สองห้า หกหกพี่น้อง นะครับเนาะ คงเอายอดเนาะพี่น้องเนาะ ของเอายอด ของเอายอดเล่าหายมาพี่น้อง วิ่งบนวิ่งวิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ถูกผิดบ่ว่ากันพี่น้อง นะครับเพิ่นก็หายมาว่าจังสั่นเฮาก็ต้องไปจังสั่นพี่น้อง นะครับ วิ่งบนพี่น้องเดี๋ยวจะเขียนซื้อเอานั่นก่อน เอาเลขสูตรเอายอดก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวได้เบิ่งได้ชมกันได้รอสักครู่ เลขสูตร เลขสูตร เอายอดเนาะ เลขสูตรเอายอดพี่น้องเลขสูตรเอายอดเนาะครับเนาะตามหลักสิบหกตัวพี่น้องตัดออกมาเหลือแปดพี่น้องจากแปดเหลือสิบหกบาทนี่พี่น้อง วิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งเลขวิ่งบนเล่าพี่น้องเดี๋ยวฟ้าวกันไปเลยพี่น้องวิ่งบน วิ่งบนพี่น้องวิ่งบนเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบนห้าพี่น้องอ่ะวิ่งบนหาเล่าอ่าจัดไปให้เล่าหาพี่น้องเนาะครับเนาะ วิ่งบนไปที่ห้าพี่น้อง เบิ่งแล้วจับคู่ให้สิมีหยังพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ วิ่งบนไปที่ห้าเนาะแล้วจับคู่ให้มีหาหยังพี่น้อง เออ มีหาหยังพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ ห้าสามพี่น้อง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นี่ครับแนวทางของอ่าวยอดนะครับ แนวทางอ่าวยอด อ่าจับคู่ให้จับคู่บนได้พี่น้องเด้อ จับคู่บนให้แล้วบาดมาเบิ่งจับคู่ล่างพี่น้อง มาดูการจับคู่ล่างนะครับจับคู่ล่างมีหยังแน่พี่น้องนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องจับคู่ล่างของเรามีหยังแน่เอาความมั่นคงพี่น้องจับคู่ล่าง อ่า จับคู่ล่างเป็นศูนย์พี่น้อง โอ้วิ่งศูนย์ในตัวนี้เอายอดข่อยวิ่งศูนย์ วิ่งล่าง วิ่งศูนย์เลยเอายอดข่อยวิ่งศูนย์พี่น้องนะครับเอายอดวิ่งล่างศูนย์ไปเลย พี่น้อง มันมาสามศูนย์แล้วก็ยังสี่ศูนย์อีกอยู่บ่เอาเอายอด เอา ว่าไปยัง มันเป็นไปได้เบิดสุอย่างสุแนวเบิ่งจับคู่บาดนี้พี่น้อง เบิ่งเอายอดว่าสิจับคู่ แบบใด เอา เราสิจับคู่แบบใดพี่น้องเอายอดเอา ศูนย์สองพี่น้อง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของอ่าวยอดได้พี่น้องนี่แนวทางของอ่าวยอดอีก อ่าอีกสูตรหนึ่งของเราพี่น้อง สูตร คำนวณของเราเนาะพี่น้องเนาะ จากอ่าจากเลขจากโตพี่น้องเอาเบิ่ง พี่น้อง จากเลขสิบหกโตตัดออกมาให้พี่ให้น้อง อ่าเพื่อเอามา ให้พี่ให้น้องมีความหวังนะครับเนาะไปหาซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันพี่น้อง นะครับเนาะ นี่เป็นเลขสูตร ใหม่ของเราอันนี้มันเป็นสูตรโบราณ เลขสิบหกโตเป็นสูตรโบราณพี่น้องเราไปค้นคว้าไปพบไปพ้อ สูตรใหม่ของอ่าวยอดพี่น้อง สูตรใหม่ของอ่าวยอดเราก็ได้มาให้ บนล่างอย่างละสี่คู่พี่น้องเนาะอย่างละสี่คู่พี่น้องนะครับเนาะ อ่าเราก็ให้เราก็จับคู่ให้พร้อมเรียบร้อยพี่น้องนะครับเนาะ จับคู่ให้พร้อมวิ่งบนห้าพี่น้อง จับคู่ให้ก็หาสามหาเจ็ดหาแปดและก็หาเก้าพี่น้อง
เห็นว่า
นะครับ วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างเราก็วิ่งล่างศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ให้ก็ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าและก็ศูนย์หกพี่น้องนี่แหละครับแนวทางของอ่าวยอดนะครับเนาะเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอของอ่าวยอดไว้เนาะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนะพี่น้องเพื่อให้กำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะได้หาแนวทางดีๆฝากพี่ตอนน้องพี่น้องนะครับเป็นแนวทางของอ่าวยอดเนาะครับเนาะแนวทางของเรามีเขามีหลุดบ่ว่ากันพี่น้องนะครับบ่มีผู้ใดสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าสิออกตัวใดอันนี้มันเป็นแค่การคาด การหวัง ความนึกคิดขึ้นมาพี่น้องมันจังเกิดพี่น้องถ้าบ่มีความนึกคิดมันบ่เกิดขึ้นมาเนาะครับเนาะเอาพี่น้องครับผมอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอแล้วแล้วก็ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม